เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอน
ทิดสมพองเทศสอนประชาชนเรื่องกิ้งก่าได้ทอง กินบนเรือนขี้รดหลังคา ตายห่าแล้วดราม่าใหญ่วันที่ 4 เดือนกุมภาซีไม่ซีทิดหัวใส สมปองเองตีท้ายครัวเพิ่งฉายไป ว่าตนเองได้บ้านใหญ่ทีวีพูลสระว่ายน้ำบ้านเศรษฐีมีทุกอย่าง ทิดสมปองก็เดินกร่างพร้อมกระสุน ไม่ใช่สิพร้อมกระสอบเงินทองตุน ได้บ้านฟรีนับเป็นบุญของสมปอง รีโนเวทห้องอันใหม่ใหญ่สุดๆ สมปองเองหน้าผ่องผุดแอบจองหอง โครงการใหญ่เต็มไปหมดเหมือนลำพอง ติ๋มมองเห็นใช้สมองตรองดีๆ ประสบการณ์ในทางโลกยังอ่อนด้อย เชือกรองเท้าเส้นน้อยๆนะสมศรี ผูกไม่เป็นพี่ติ๋มสอนงานพิธี เบิกเสื้อผ้ายี่ห้อดีแสนบาทเลย หลงแล้วมึงสมปองจ๋าตายหาแล้ว ประหยัดด้วยกูใจแป้วติ๋มเฉลย ทะเยอทะยานอยากรวยเร็วก็ลงเอย ด้วยการโดนติ๋มสังเวยออกทีวี ปารีนาเตรียมรับมีดกูบอกแล้ว มองเห็นไม่ผ่องแผ้วเห็นผี ไม่ใช่สิเห็นพระดีไม่ดี เห็นพี่บุ๋มก็ตีบอกโชนม ความดราม่าก็บายบายจากน้าเน็กลอยมาเกาะทิศตัวเล็กนะครับผมน้าเน็กโล่งราหูออกราหูอม วิ่งมาแดกคนไร้ผมทิศสมปอง เพราะงานนี้มีเจ้าแม่มางัดข้อ วางแผนงานให้ไปต่อถวายของ รักเหมือนลูกหวังดีมากมอบเงินทอง บ้านก็ฟรีทิศจองหองหรือกระไร พี่ติ๋มเองเสียงเศร้ามากเหมือนสะอื้น ส่วนลูกชายนั่งขมขื่นแทบไม่ไหว สร้างรายการเพื่อสมปองแบบยาวไกล 3 รายการแทบถวายให้ได้ดี งานนี้กูเชียร์ป้าติ๋มป้าหน้าหวาน แกหวังดีแกสงสารทิศวิ่งหนี โง่แล้วหนึ่งอยากรวยเร็วจบพิธี เทพโพงามบอกว่าดีเหมือนกับกู ธุรกิจต้องคิดยาวคิดหลายต่อ ทิศสมปองท่านพอสอคิดว่าหมู ตายโหงแล้วติ๋มตัดหางความโลภฟู อกตัญญูคนไทยรู้ก็ขอลา ยอด follow ลดลงชัวซีแน่ๆ ลาก่อนปองถ้าจะแย่เคสศึกษา อันภาพลักษณ์พระนักเทศคือหลอกตาเพราะความโลภครอบกายาหวังแต่เงินแค่1 เดือนที่พี่ติ๋มหมดเงินล้านเพื่อชุบเลี้ยงทิศขอทานอยากเหาะเหินอยากรวยเร็วอยากบินสูงอยากเจริญเนรคุณคนก็เมินเดินลงลงทิศไพรวันตายแล้วหนึ่งวิ่งกลับบ้านทิศสมปองก็เสียงานใกล้ตายโหง ไม่น่าเลยเสียโอกาสโดนเปิดโปงเสือกใส่เกียร์เลี้ยวทางโค้งตกเหวตายตัดหางเลยอย่ามาเหยียบบ้านกูอีกพี่ติ๋มบอกกูเด็ดปีกใจสลายหักอกกูไร้เมตตาเตรียมตัวตายทิศสมพงษ์ยังไม่ย้ายนะคุณโยมพระนภันวัดสะเกตก็ยังอยู่2 พ.ศ. ยังร่วมสู้พายุโหมพ.ศ. 3 พ.ศ. 4ปลอบประโลมห่วงพี่ติ๋มดราม่าขมทับถมใจ ทิศสมปองอวสานตายแน่ๆเนรคุณคือพ่ายแพ้รู้จักไหม สังคมนี้รังเกียจมากเตะไปไกล เจ้าแม่ติ๋มด่ากระจายขายสมปองขอตู้ไวได้ยังไงสมปองจ๋าไม่เป็นไรติ๋มไม่ด่าจัดหาของคนใจแตกเหมือนสบู่ที่มีฟองพองเหมือนอึ่งที่เบ่งท้องว่าตนดีพองลมมากก็ท้องแตกเหมือนชูชกกินมากไปสกปรกนะสมศรีแดกพอควรพอประมาณมันกาลีแม่ติ๋มห่วงไม่ตายดีนะสมปองกลอนตอนนี้มีพอสอดื้อแสนดื้อเกมแล้วมึงเสือกซื่อบื้อเสือกจองหองเซ็นสัญญากันไปแล้วเสือกมาดองยอดวิวลดใครจะมองต้องคดีเจ้าของช่องทีวีพูฟ้องแน่ๆคนที่แพ้คือสมปองผู้เปลี่ยนสีอันกิ้งก่าที่ชูคอนั้นกาลีมีทองหยองห้อยอย่างดีแล้วยังไง ผลสุดท้ายพระราชาสั่งตัดหัว บอกเหลิงแล้วไอ้สัตว์ชั่วทนไม่ไหว โอ้กิ้งก่าไม่น่าเลยกลายเป็นควาย ส่วนพี่หนุ่มว่ายังไงใจไม่ดีแบรนด์สมปองเสียหายหนักชักจะกร่อยสมปองเอ้ยเตรียมเศร้าส้อยคนวิ่งหนี จากเป็นพระกลายเป็นทิศรับบ้านฟรีโดนเตะออกกลายเป็นผีในบัดดล โลกมนุษย์สุดซับซ้อนซ่อนกลเล่บรรลุธรรมยามโดนเททำออกผล ดีกลับชั่วชั่วกลับดีโอลวนใช้เวลาพิสูจน์คนค้นคนจริง จบตอนทิศสมพองเทศสอนประชาชนเรื่องกิ้งก่าได้ทองกินบนเรือนขี้รถหลังคา
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี